สองราศีดวงโชคลาภหล่นตุ๊บใส่ซะงั้น มีโชครวยกับเขาบ้างแล้วล่ะทีนี้ คือราศีไหนไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันเลยค่ะ สองราศีดวงดีมีโชครวยคือ ราศีมีน โชคมีเข้ามาให้สบายใจและช่วงนี้สิ่งที่คิดกับที่เกิดขึ้นจริงไม่ต่างมาก ราศีพิจิก โชคมีมาบ้างพอยิ้มยิ้ม และช่วงนี้เรื่องที่คิดว่าหนักสุดท้ายผ่านได้ไม่ยาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า